สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พี่น้องไทย พี่น้องลาว พี่น้องกัมพูชา และพี่น้องชาวไทยใหญ่ของเรานะครับ และพี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะครับ พี่น้องครับวันนี้เรามาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้มาเจอกันรอบเย็นนะครับ ครับวันนี้ผมจะมีข่าวอยู่สองประเด็นนะครับ มาเล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้รับฟังไปด้วยกันนะครับ ข่าวประเด็นที่หนึ่งนะครับ ทางลูกน้องของกบฏมีนออนไลน์นะครับได้เอาไฟเผาข้าวสารและยานะครับ ที่ผู้บริจาคนะครับ จะนำไปช่วยเหลือพี่น้องชาวกะยาหรือว่าชาวกะเหรี่ยงแรงนะครับ ก็น่าเศร้าใจนะครับสำหรับการกระทำของลูกน้องกบฏมินออนไลน์ในรัฐกะเหรี่ยงแรงครับ ข่าวประเด็นที่สองนะครับ วันนี้ก็มาดูการแถลงข่าวของจอมินทุนนะครับโฆษกกองทัพกบฏมินออนไลน์นะครับ ก็เลยออกมาแถลงข่าวยืนยันนะครับ ว่าเมื่อวานนี้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด สิบสอง คนนะครับ จากเครื่องบินตกในเมืองอูวินนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ หรือว่าเมืองปางอูนะครับ พี่น้องครับในรัฐมันเตเลนะครับ ครับพี่น้องครับเรามาดูข่าวประเด็นที่หนึ่งกันก่อนนะครับ ความโหดร้ายป่าเถื่อนของลูกน้องกบฏมีนออนไลน์ที่อยู่ในรัฐกะเหรี่ยงแดงนะครับ ก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้นะครับ ก็ถือว่าโหดร้ายมากนะครับ และป่าเถื่อนมากนะครับสำหรับลูกน้องกบฏมินออนไลน์นะครับ วันนี้นะครับวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ กองทัพพม่าจากาจาและมาอาลานะครับ ก็อยู่ในรัฐกะเหรี่ยงแรงครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับก็ได้เผาทิ้งนะครับ ข้าวสารและยาของผู้บริจาคนะครับ ที่จะนำไปช่วยเหลือนะครับ พี่น้องชาวกะเหรี่ยงแรงที่หนีการสู้รบประมาณ หนึ่งแสนคนนะครับ ระหว่างที่พี่น้องเอามาไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ได้เอาไปช่วยเหลือพี่น้องผู้ที่หนีภัยสงครามนะครับ แต่ทางลูกน้องของกบฏมีหนองลายนะครับ ก็มาเผาทิ้งซะก่อนนะครับ ยาและข้าวสารนะครับ เห็นไหมครับ การกระทำของลูกน้องกบฏมีหนองลายวันนี้โหดร้ายมากนะครับ ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ จากผู้สื่อข่าวในท้องถิ่นนะครับ ในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงแรงออกไว้นะครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ กองทัพพม่าลูกน้องของกบฏมีหนองลายจักรจาและมาอาล่านะครับเลยเอา ไฟเผานะครับ เสบียงอาหารนะครับ ในพื้นที่ รัฐกะเหรี่ยงแรงนะครับ นั่นก็คือ ในพื้นที่ของเมืองปายนะครับ พี่น้อง อยู่ในทาง ภาคเหนือนะครับ ในรัฐกะเหรี่ยงแรงนะครับ พี่น้องครับในภาคใต้นะครับ ขออภัยในภาคใต้ในรัฐกะเหรี่ยงแรงนะครับ ทางลูกน้องของกบฏมีหนองหลายครับพี่น้องไล่เอาไฟเผา ข้าวสารประมาณแปดสิบกระสอบนะครับ และ ยาอีกจำนวนมากนะครับ ที่ มีผู้บริจาคนะครับ ก็นำของมาบริจาคมารวมๆกันไว้ครับพี่น้อง และเอา ยังไม่ได้เอาไปช่วยเหลือพี่น้อง ผู้ที่หนีการสู้รบหรือว่าหนีภัยสงครามที่อยู่ในป่าในเขานะครับ แต่ถูกทางลูกน้องของกบฏมินออนไลน์ จักรจ้าและมาอาล่านะครับสองกองร้อยนะครับ ก็ได้มาเผาทิ้งซะก่อนนะครับข้าวสารแปดร้อยกระสอบและยาอีกจำนวนมากนะครับ ก็น่าเศร้าใจนะครับสำหรับการกระทำของลูกน้องกบฏมินออนไลน์ครับพี่น้องครับ พี่น้องประชาชนผู้ที่หนีภัยสงครามหรือว่าหนีการสู้รบนะครับ ส่วนมากก็จะเป็น คนชราและ เด็กนะครับ ส่วนมากก็เป็นผู้หญิงและเป็นเด็กนะครับ ที่หนีการสู้รบนะครับ ก็น่าเศร้าใจนะครับ วันนี้พี่น้อง ชาวกะยาหรือว่าชาวกะเหรี่ยงแรงนะครับ ที่หนีการสู้รบอยู่ใน รัฐกะเหรี่ยงแรงนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณหนึ่งแสนคนครับพี่น้องก็ถือว่าเยอะมากนะครับ วันนี้ ก็ ไม่รู้จะทำยังไงต่อไปนะครับ ในเมื่อไม่มีข้าวสาร และยานะครับ ที่ผู้มีน้ำใจหรือว่าพี่น้องประชาชนนะครับ ที่บริจาคให้ กับผู้ที่หนีภัยสงครามนะครับ แต่ก็ ไม่ได้ใช้ ข้าวสารและยาแต่อย่างไรนะครับ ถูกทางลูกน้องของกบฏมินออนไลน์ ไล่เผาทิ้งไปหมดแล้วนะครับ ข้าวสารแปดร้อยกระสอบและยาอีกจำนวนมากนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นใน รัฐกะเหรี่ยงแรงครับพี่น้องในพื้นที่เมืองปายนะครับ อยู่ทาง ใต้ของรัฐกะเหรี่ยงแรงนะครับ ก็อยู่ชายแดน ติดกับรัฐฉานนะครับ รัฐกะเหรี่ยงแรงและรัฐฉานนะครับ ก็ ไม่รู้ จะเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นของพี่น้องผู้ที่หนีภัยสงครามหรือว่าหนี การสู้รบนะครับ ที่มีอยู่ในป่าและในเขาเป็นจำนวนมากนะครับ ก็ ต้องรอดูผู้ที่มีจิตศรัทธาและมีน้ำใจนะครับที่จะมาช่วยเหลือต่อไปนะครับ แต่วันนี้นะครับการที่จะเข้าถึงในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงแดงและไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับพี่น้องก็ยากมากนะครับ เนื่องจากทางลูกน้องของกบฏมินออนไลน์พยายามจะขัดขวางทุกวิถีทางนะครับ พี่น้องจะไม่ให้พี่น้องต่างจังหวัดหรือว่าต่างถิ่นก็ไม่สามารถเข้ามาได้นะครับ นอกเหนือจากพี่น้องที่อยู่ในรัฐกะเหรี่ยงแดงเท่านั้นนะครับ ที่สามารถช่วยเหลือกันได้นะครับ อย่างพี่น้องสาวรัฐฉานอย่างบ้านผมก็เข้าไปไม่ได้นะครับ ถ้าเข้าไปมันก็จะจับกุมแล้วก็เอาไปติดคุกนะครับ มันบอกว่าอย่างนั้นนะครับ มันค่อนข้างโหดร้ายนะครับสำหรับลูกน้องของกบฏมินออนไลน์นะครับพี่น้องครับยังไงก็ดีครับพี่น้องครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวกะเหรี่ยงแรงนะครับ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะครับ วันหน้าเราต้องชนะมินออนไลน์แน่นอนนะครับ ก็สู้ต่อไปด้วยกันนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ครับพี่น้องครับเรามาดูข่าวประเด็นที่สองกันต่อนะครับ วันนี้ก็ชัดเจนนะครับ เมื่อวานนี้เครื่องบินตกในรัฐมันเตเลหรือว่าที่ตกเมื่อวานนี้นะครับ ก็สรุปมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด สิบสอง คนนะครับ ในนั้นก็รวมถึงนายทหารชั้นผู้ใหญ่หนึ่งคนนะครับ นั่นคือนายพลโซบินนะครับ พี่น้องครับก็ได้ตายไปเรียบร้อยนะครับ เมื่อวานนี้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ แต่ทางลูกพี่มันอย่างมินอ่องลายหรือว่ากบฏมินอ่องลายก็ยังรอดตัวไปนะครับ ครั้งนี้นะครับ ก็ยังไม่ตายนะครับสำหรับกบฏมินอ่องลายครับ ครับพี่น้องครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางโฆษกกองทัพกบฏมินอ่องลายนั่นก็คือจอมินทุนนะครับ ก็ได้ออกมาแถลงข่าวนะครับ เกี่ยวกับเหตุการณ์เครื่องบินตกในรัฐมันตะเลเมื่อวานนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องบินบรรทุกลูกเรือประมาณหกคนและผู้ผู้โดยสารอีกแปดคนนะครับ ประสบอุบัติเหตุดังกล่าวไม่นานก่อนเครื่องบินจะลงจอดที่เมืองพินอุลาวินนะครับ ทางสมินทุนนะครับโฆษกกองทัพกบฏมินออนไลน์ก็ได้ออกมาแถลงข่าวนะครับ ยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงนะครับ เครื่องบินตกเมื่อวานนี้ในรัฐมันตะเลนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดประมาณ สิบสอง คนนะครับ ก็มีคลิปวิดีโอเผยแพร่อยู่นะครับ พี่น้องแต่ก็น่าเสียดายนะครับเอามาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านดูกันไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันผิดกฎทาง YouTube นะครับ ต้องขออภัยนะครับ ก็มีแค่ภาพนิ่งเท่านั้นนะครับ ที่จะสามารถเอามาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ หน่วยกู้ภัยฉุกเฉินนะครับ สามารถช่วยเหลือชีวิตเด็กชายที่เป็นลูกของผู้บริจาคและ ทหารยศสิบเอกนะครับนายหนึ่งนะครับ ก็ ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ ก็สองคนนะครับ และเวลาต่อมาก็ไล่นำตัวไปส่ง ในโรงพยาบาลของลูกน้องกบฏมินออนไลน์นะครับ ที่อยู่ พื้นที่ใกล้เคียงกับพื้นที่เกิดเหตุนะครับพี่น้องครับ เครื่องบินนี้นะครับ เป็นเครื่องบินสองใบพัดนะครับ ก็จะมีขนาด ก็ที่นั่งก็จะนั่งได้แค่ประมาณสิบเก้าที่นั่งนะครับ ก็ เครื่องบินนี้นะครับ ผลิตในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับพี่น้องก็ได้บินจากสนามบินในกรุงเนปิดอว์นะครับ ก็เวลาบินก็ประมาณ เจ็ดนาฬิกานะครับ ก็ออกมาจากสนามบินใน เมืองหลวงประเทศพม่าหรือว่าในกรุงเนปิดอว์นะครับ บนเครื่องบินครับมีผู้โดยสารรวมกันทั้งหมด สิบสี่ คนนะครับ โดยแปดคนเป็นคณะ ผู้ ที่จะมาทำบุญนะครับ และ พระสงฆ์นะครับอีกหนึ่งรูปนะครับ ก็ เดินทางมาจากเนปิดอว์นะครับ และมาอย่าง มันเตเลนะครับ พร้อมกับนายพลของกองทัพกบฏมีหนองหลายและครอบครัวนะครับ ที่ร่วมเดินทาง เพื่อที่จะไปทำบุญพิธี ที่อาคาร เลนนะครับ ก็ ในพื้นที่ของเมืองปางอูนะครับพี่น้อง ก็หลังจากที่ เครื่องบินจะลงจอดนะครับ ก็ได้เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับ และ เครื่องบินได้ ตกนะครับ และทำให้มีผู้เสียชีวิต ประมาณสิบสองคนนะครับ และได้รับบาดเจ็บไปสองคนนะครับ ก็มีพระสงฆ์ที่มีชื่อเสียง มาด้วยหนึ่งรูปนะครับ พี่น้องเมื่อวานนี้นะครับ พระสงฆ์รูปนี้ ก็ไม่น่าจะรอดนะครับ พี่น้องน่าจะ มรณภาพไปแล้วนะครับ ก็ตาม นายพลโซวินนะครับ นายทหาร ระดับสูงของกองทัพกบฏมินออนไลน์นะครับ ก็เป้าหมายก็จะมาอย่าง พื้นที่ ของเมือง ปางอูนะครับถ้าเป็นภาษาไทยใหญ่นะครับ ภาษา ไทยก็จะว่าเมืองพินอูลวินนะครับ ก็เป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยป้องกัน แห่งชาติพม่านะครับ หรือว่า ดี เอฟ เอ นะครับ ซึ่งเป็นที่อบรม ผู้นำระดับสูงนะครับ คณะรัฐประหารและว่าคณะปฏิวัตินะครับ รวมถึง มินออนไลน์นะครับ ที่จบ สำเร็จการศึกษาที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัย ระดับสูงนะครับสำหรับผู้ที่ คณะรัฐประหารของกบฏมีนองไลน์ จบที่นี่กันทั้งนั้นนะครับ เป็นมหาวิทยาลัยป้องกันแห่งชาติพม่านะครับ ก็ถือว่า เป็นมหาวิทยาลัยทหารที่มีชื่อเสียงนะครับ ที่ คณะผู้ใจบุญ และ ผู้นำเหล่าทัพของกองทัพกบฏมีหนองลายจะมาทำบุญนะครับ แต่ก็ ไม่ได้มาทำบุญนะครับ ก็มา เสียชีวิตหรือว่ามาตายกันที่นี่นะครับพี่น้องครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับพี่น้องใน มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับ ทาง กบฏมีนองลายนะครับ ก็เคยมาเยือนแล้วนะครับ เมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์เป็นต้นมานะครับ หลังจากที่ยึดอำนาจวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ครับพี่น้องครับ วันที่สองกุมภาพันธ์นะครับ ทางกบฏมีนองลายและคณะ มาเยือนมหาวิทยาลัยป้องกันแห่งชาติ ที่เมืองปางโอหลงนี้นะครับ เมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ผ่านมานะครับ ก็เคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับ มีนออนไลน์นะครับ ประเทศพม่าตกอยู่ในความโกลาหลนะครับนับตั้งแต่ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นต้นมานะครับ มีผู้ที่ออกมาชุมนุมประท้วงนะครับ ส่งผล กระทบต่อชีวิตประจำวันและทำให้เศรษฐกิจของประเทศพม่าย่ำแย่ลงทุกวันทุกทีครับพี่น้องครับ เหตุการณ์นี้ไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรกนะครับ เครื่องบินของ ในประเทศพม่าตกนะครับ ก็ถือว่า ตก อยู่หลายครั้งนะครับ เช่น เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบครับพี่น้อง เกิดเหตุเครื่องบินตก เครื่องบินตกที่ในทะเลอันดามันนะครับพี่น้องเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำให้ลูกเรือและผู้โดยสารประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คนนะครับ เสียชีวิตยกลำนับเป็นหนึ่งในอุบัติเหตุครั้งเลวร้าย และครั้งร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศพม่านะครับ ก็เมื่อ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิต ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คนนะครับ และต่อมานะครับเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ เครื่องบินโดยสารของสายการบิน สายการบินหนึ่งนะครับ ก็ไล่ ลื่นไหลออกจากรันเวย์ท่ามกลางสภาพอากาศเลวร้ายนะครับ เนื่องจากฝนตกหนักนะครับ ก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตอีกสองคนนะครับ นี่ก็ปี ส สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ มาปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ก็มีผู้เสียชีวิตอีก สิบสอง คนนะครับ ได้รับบาดเจ็บ สอง คนเมื่อวานนี้นะครับ ในเมืองมันเตเลครับ พี่น้องครับ ก็สรุปเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับ ก็มีผู้เสียชีวิต สิบสอง คน และได้รับบาดเจ็บอีก สอง คนนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ทางโฆษกของกบฏมินอ่องหล่าย ซอมินทน ออกมาแถลงข่าววันนี้นะครับ วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ พี่น้องครับ วันนี้ก็ผมจะมาพูดเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าพูดผิดไปประการใดก็ขออภัยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ